บ้านที่ไม่มีแสงไฟส่องสว่างยามค่ำคืน โดยรอบเต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้ารกหนาแน่น เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ในหลายพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่น บ้านร้าง บ้านที่ไม่มีคนอยู่อาศัย ก็เป็นปัญหาที่ประเทศญี่ปุ่นก็เจอมานานนะคะ จากวิกฤตประชากรที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันพวกบ้านร้าง บ้านว่างก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ว่าแต่วิกฤตนี้มันส่งผลกระทบยังไงบ้างญี่ปุ่นมีวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไร และประเทศไทยเสี่ยงที่จะเจอสถานการณ์เดียวกันนี้หรือเปล่า พัฒน์ ภาณุนันท์หยิบข่าวธุรกิจจาก TODAY Bizview มาเล่าให้ฟังค่ะ บ้านว่างรกร้างในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในปี 2018 ก็มีผลสำรวจออกมาว่ามีอยู่จำนวน 8,500,000 หลังเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าคิดเป็นประมาณ 14% ของจำนวนบ้านทั้งหมดที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นคาดว่าอาจจะเกิน 30% หรือแตะ 22 ล้านหลังภายในปี 2033 พูดง่ายๆ จำนวนบ้านร้างอาจมากกว่าจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในญี่ปุ่น บ้านร้างเหล่านี้รู้จักกันในชื่ออากิยะ จากปัญหาโครงสร้างประชากรญี่ปุ่นลดลงมานานหลายสิบปี อัตราการเกิดที่น้อยแต่ผู้สูงวัยมีมากขึ้น ความต้องการที่อยู่อาศัยก็ลดลงตามไปด้วย ยิ่งช่วงโควิด-19 ชาวต่างชาติที่เคยอาศัยในญี่ปุ่นย้ายกลับประเทศ บวกกับมีผู้เสียชีวิตจากโรคระบาดเยอะด้วยนะคะ ก็ทำให้ประชากรญี่ปุ่นลดลงไปอีกค่ะ ในต่างจังหวัดนะคะ ก็จะมีบ้านที่ถูกทิ้งร้างเป็นจำนวนมากค่ะ สาเหตุสำคัญเนี่ยก็มาจากการที่คนรุ่นใหม่ๆ เขาก็อพยพโยกย้ายไปทำงานในเมือง ไปสร้างครอบครัวใหม่นะคะ และส่วนใหญ่ก็นิยมเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นั่นเอง คำถามก็คือว่าทำไมคนญี่ปุ่นไม่ขายบ้านที่อยู่ตามต่างจังหวัดล่ะ ก็ต้องตอบแบบนี้ค่ะว่าบ้านในชนบทนะคะของญี่ปุ่นเนี่ยบางทีมันไม่ได้เป็นที่ต้องการ คือขายออกค่อนข้างยาก หรือว่าจะเก็บไว้เก็งกำไรเนี่ยอันนี้ก็ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าราคาที่ดินราคาอสังหาบางพื้นที่ในญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างนิ่งแล้วนะคะ จะแตกต่างจากประเทศไทยที่เก็บไว้ราคาก็ยิ่งสูงขึ้นทุกๆปี คนที่เป็นเจ้าของบ้านบางคนเขาก็ไม่ได้ใส่ชื่อผู้รับมรดกนะคะ เวลาที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีคนสืบทอด บางครั้งลูกหลานก็โยกย้ายไปอยู่ที่อื่น บ้านก็ถูกทิ้ง คนจำนวนไม่น้อยหลีกเลี่ยงที่จะรับมรดกบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่มีชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยจะต้องจ่ายภาษีค่ะก็ต้องเล่าแบบนี้นะคะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเสียภาษีบ้านค่ะ ตั้งแต่บ้านหลังแรกเลย คือจะแตกต่างจากไทยเนาะที่จะได้รับการยกเว้น ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาได้รับมรดกมาจากพ่อแม่นะคะ มีบ้านอีกหลังหนึ่งที่เขามีชื่ออยู่เนี่ยกลายเป็นว่าต้องจ่ายภาษีบ้านถึง2หลังเลยทีเดียว และก็ต้องเสียค่าบำรุงจิปาถะต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าประกัน ค่าบำรุงรักษารวมไปถึงภาษีมรดกด้วยค่ะ หรือถ้าจะทุบบ้านทิ้งให้เหลือแต่ที่ดินก็ต้องเสียค่ารื้อถอน และก็ต้องจ่ายค่าภาษีที่ดินเปล่านะคะ หลายคนจึงเลือกที่จะปล่อยบ้านทิ้งร้างไว้ ปัจจุบันมีบ้านที่ไม่สามารถระบุตัวตนเจ้าของได้ถึง 11% หากไม่จัดการปัญหาบ้านว่างรกร้างเหล่านี้มันก็จะกระทบต่อชุมชน อย่างปัญหาสุขอนามัย บ้านร้างบางหลังเนี่ยกลายเป็นที่ทิ้งขยะหรือว่าที่ทิ้งของเก่า เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และแมลงต่างๆ อันตรายแล้วก็เสี่ยงพังง่ายด้วย อย่างเวลาที่เกิดพายุไต้ฝุ่น แผ่นดินไหว ไฟไหม้ บ้านสภาพทรุดโทรมขาดคนดูแล สุดท้ายกลายเป็นภาระของชุมชน ปีที่แล้วนะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ ก็ได้มีการปรับปรุงกฎหมายจดทะเบียนอสังหาริมทรัพย์ เพื่อแก้ปัญหาบ้านเรือนอาคารต่างๆ ที่ถูกละทิ้งทั่วประเทศค่ะ ซึ่งก็จะมีการปรับเงินเจ้าของทรัพย์สินที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนผู้รับมรดกนะคะ รวมถึงบ้านบางหลังบางที่เนี่ยรัฐบาลมีสิทธิ์ที่จะโอนกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของหากจำเป็นค่ะ ญี่ปุ่นเคยตั้งธนาคารอากิยะด้วย ซึ่งเป็นช่องทางซื้อขายบ้านว่างราคาถูก ราคาเริ่มต้นประมาณ 50,000 เยนหรือ 14,000 บาท ไปจนถึงหลักแสนบาท ส่วนบ้านที่มีสภาพทรุดโทรมมากเนี่ยรัฐก็แจกให้ฟรีๆไปเลยก็มีค่ะ และรัฐก็ยังให้เงินสนับสนุนค่าซ่อมแซมบ้านด้วยสูงสุด 4 ล้านเยน พร้อมทั้งให้ชาวต่างชาติซื้อบ้านในญี่ปุ่นได้ คือเขาพยายามดึงกลุ่มคนใหม่ๆเข้ามา นอกจากนี้รัฐบาลท้องถิ่นก็ได้วางแผนเก็บภาษีสิ่งปลูกสร้างและภาษีบ้านว่างด้วย อย่างเช่นในเมืองเกียวโต ตอนนี้ก็กำลังเจอปัญหาหนี้สินท่วม ประชากรลดลง ผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น แถมยังมีบ้านว่างเยอะเป็นหมื่นๆหลังเลย ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการจัดเก็บภาษีบ้านว่างเพิ่มซะเลยค่ะทางด้านเอกชนก็เอาด้วยนะคะ บริษัทหลายแห่งในญี่ปุ่นทำโครงการปรับปรุงบ้านที่ถูกทิ้งร้าง ให้กลายเป็นพื้นที่ชุมชนที่มีชีวิตชีวามากขึ้น อย่างเช่นทำเป็นร้านอาหาร สถานพยาบาล ศูนย์กีฬา ร้านกาแฟ เกสต์เฮาส์ เปิดให้ผู้คนเข้ามาใช้บริการได้ หรือทำเป็นที่พักรายวันก็มีเช่นกัน อย่างบริษัทสตาร์ทอัพ Address เขาทำแพลตฟอร์มเช่าที่พักทั่วญี่ปุ่น คล้ายๆกับ Airbnb จูงใจให้เจ้าของบ้านร้างเปลี่ยนโฉมบ้านให้กลายเป็นที่พักสวยๆ แล้วบริษัทเนี่ยก็จะหาผู้เข้าพักให้สร้างรายได้จากการเช่าให้แก่เจ้าของค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ บ้านว่างเนี่ยก็มีข้อมูลจาก Area บอกเอาไว้ค่ะว่าบ้านว่างทั่วประเทศไทยอยู่ที่ 1,300,000 หลัง หรือว่าคิดเป็นประมาณ 4.7% ของที่อยู่อาศัยทั้งหมดนะคะ พูดง่ายๆให้เห็นภาพบ้านทุกๆ 21 หลังเนี่ยจะมีบ้านว่างอยู่ 1 หลังนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราที่น้อยกว่าประเทศญี่ปุ่นค่ะ บ้านว่างเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจใดๆเลยค่ะบ้านเก่าบ้านว่างไม่พอ แต่ละปีมีบ้านใหม่ๆเติมเข้ามาอีกนะคะ ในแง่มุมของอสังหาแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบค่ะ เพราะว่าจะทำให้อุปทานสะสมเนี่ยมันเยอะขึ้น ขายต่อขายออกเนี่ยก็ยากตามไปด้วย ยิ่งตอนนี้สภาพเศรษฐกิจไทยนะคะ ก็เจอกับหลาย ๆ เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อ ข้าวของราคาแพง ค่าครองชีพก็ยังต่ำอีกด้วย ที่สำคัญมากไปกว่านั้น อย่าลืมค่ะว่าประเทศไทยบ้านและที่ดินเนี่ยไม่ใช่ของราคาถูก มีการซื้อเพื่อเก็งกำไรก็เยอะ ยิ่งดันราคาอสังหาขึ้นไปสูงมาก ถึงจะเป็นบ้านมือสองก็ตาม แล้วพอย้อนมาดูฝั่งของผู้ซื้อจริง ๆ หรือว่า real demand เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยถึงปานกลาง นอกจากจะได้รับผลกระทบเศรษฐกิจหนักแล้ว บ่อยครั้งมักติดปัญหากู้สินเชื่อไม่ผ่าน ทำให้พลาดโอกาสในการเข้าถึงที่อยู่อาศัยไปอย่างน่าเสียดาย สรุปในประเทศไทยตอนนี้มีบ้านขายเยอะ แต่ว่าคนที่ซื้อได้เนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ ซึ่งไม่ได้แปลว่าคนไทยไม่ต้องการบ้านนะคะ จริงๆยังมีคนที่ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง ไม่มีที่อยู่อาศัยเยอะมากเลย แต่ประเด็นเนี่ยมันมาติดอยู่ที่เรื่องของราคานั่นเองค่ะ ราคาอสังหาที่ยังแพง โจทย์ก็คือจะทำอย่างไรให้อสังหามันขายได้มากขึ้น และคนซื้อสามารถเอื้อมถึงได้ไปพร้อมๆกัน นี่ก็คือบทสรุปที่ยังหาคำตอบไม่ได้ค่ะ
Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้